จังหวัดลพบุรีเร่งผลักดันการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดลพบุรีครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อรับทราบผลการสำรวจดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ ซี พี ไอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การดำเนินงานด้านการป้องกันการทุจริต ด้านการปราบปรามการทุจริต และด้านการตรวจสอบทรัพย์สินของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรี ความคืบหน้าการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐจังหวัดลพบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรายงานผลการดำเนินกิจกรรมการจับตามองและแจ้งเบาะแส Watch and Voice ของชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการพิจารณาร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจังหวัดลพบุรี เพื่อขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจังหวัดลพบุรี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนเยาวชนและหน่วยงานของรัฐมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเน้นย้ำให้ทุกหน่วยได้ช่วยกันขับเคลื่อนการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ สอดส่องเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ให้ปฏิบัติงานอย่างโปร่งใสและเป็นกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติที่ได้ปฏิบัติงานมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอด